สวัสดีครับ มื้อนี้มารีวิวผาน 4นะครับ LCS ครับ แค่ LCS นะครับผาน 4ตัวนี้เป็นใบ22นิ้วนะครับ เป็นใบ22นิ้วครับใส่รถรุ่น L นะครับ ใส่รถรุ่น L ครับ ราคาถึกๆครับ ราคา 29,900 บาทครับ ราคาต่อรองได้ครับ ราคาถึกๆ เป็นของบริษัท LCS ครับ ออกแบบสวยนะครับ โครงสร้างสวยครับ แข็งแรงทนทานนะครับ ใส่แล้วรวยครับตัวนี้ ใส่แล้วรวยครับ สภาพสวยๆ ออกแบบสวยครับตัวนี้ใส่รถรุ่น L ครับ ราคา 29,900 บาทนะครับ ของมีบริการจัดส่งนะครับ ทั่วประเทศครับ ผู้ใดสนใจนะครับ สอบถามเขามาได้ครับ สินค้าอยู่ร้านภูมินทร์แทรกเตอร์นะครับ สาขาอำเภอกุดจับจังหวัดอุดรธานี เบอร์โทร 0986127295 อีกเบอร์นะครับ 0817294501 ครับ สภาพสวยๆครับ เป็นผานซีโค้งซีนะครับ โค้งยาวครับ โค้งยาวครับ ใส่รถรุ่น L ครับบ่เกิน50แรงนะครับ ราคาถึกๆโดนโดนโดนใจครับโดนใจราคาถึกๆครับ โอเคครับผู้ใดสนใจก็สอบถามกันเข้ามาได้ครับ ฝากกดติดตามนะครับเพจ Facebook นะครับภูมินแท็กเตอร์ช่อง YouTube ภูมินแท็กเตอร์นะครับ ฝากกดติดตามกันแน่นะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ